สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับผมกับหนุ่มเลี้ยงม้า Channel ที่หายไปสองวันสามวันคือ กลับมาบ้านนอกนะผมกลับมา เนี่ยบรรยาบรรยากาศบ้านนอกผม อยู่บ้านนอกวันเนี้ย กลับมาพักผ่อน ที่บ้านก็มีวัวเลี้ยงวัวด้วย นะครับผม หัวโล้นนะผมหัวโล้นธรรมชาติตัวเนี้ย สูงร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดนะ นั่นก็ลูก ตอนนั้นก็เป็นลูก แม่ขาวนะผม หนึ่งน่าจะ หนึ่งปีห้าเดือนอะตอนนั้น อ่าลูก ของ อันดามันนะผม อันดามันลูกของอันดามัน อ่าแล้วผม อ่าก็หันไปดูแม่ขาวนะ แล้วส่วนแม่ขาว ส่วนแม่ขาวเนี่ย ชาโลเล่นะผมตอนนี้ผสมอยู่ ติด เค เอฟ สามสิบเอ็ด อยู่ตอนนี้ น่าจะคลอดแล้วตอนนี้ ลูก ลูกที่สาม ลูกที่สามของแม่ขาวนะผม ลูกที่สาม นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถ่ายเฉพาะลูกแม่ขาวตัวนั้นเลย จะมีว่างๆก่อน เนี่ยบรรยากาศบ้านๆผมเนี่ยก็อยู่บ้านนอก เลี้ยงวัว กลับไปที่ทำงานก็ต้องเลี้ยงม้าแล้วก็ มาพักผ่อนนะบรรยากาศ บ้านผมก็อยู่ทุ่งนา ไม่ได้อยู่ในเมืองนะผม เด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนี่ยที่แบบ อยากทำคลิปช่อง YouTube แบบ เหมือนอยากมีคนติดตามเยอะๆดูสิครับบ้านนอก ก็มีรถอีแต๊กจอดอยู่นะ ส่วนนั้นก็เป็นคอกวัวนะผมคอกวัว ดู บรรยากาศ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมมาแล้วผม พรุ่งนี้ก็จะกลับ พรุ่งนี้กลับขอนแก่นแล้วก็เข้ากรุงเทพ พักผ่อนที่ขอนแก่นน่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็จะออกแล้ว ก็เลยเก็บบรรยากาศ ลูกอันดามันนะผมดูว่า หนึ่ง ปีกว่าๆเนื้อหนังย่นเลยครับตัวนี้เนื้อหนังย่นเลย คลิปนี้ขอจบเพียงนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนได้นะครับผม ขอบคุณครับ